แต่สำหรับใครเวลาไม่พออย่างเราไง
ยังไงฮะ
บางคนแบบอยากไปเที่ยวแบบ one day trip ชิลๆแค่วันเดียวอะไรอย่างเงี้ยอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ
ครับ
การท่องเที่ยวทางรถไฟ อันนี้ก็เป็นแบบสไตล์เก๋ๆชิคๆเหมือนกัน ใครที่แบบเคยไปเที่ยวแล้วสำหรับรถไฟนำเที่ยวนะคะ
อ๋อดีครับ
ของการรถไฟแห่งประเทศไทยตอนนี้เนี่ยเขาจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งในวันพรุ่งนี้
ครับ
4 กรกฎาคมแล้วนะคะ เตรียมตัวกันไว้ได้เลยค่ะ โดยมีการประกาศให้รถไฟนำเที่ยววันหยุดค่ะ กลับมาวิ่งเริ่มบริการตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมนะคะ 6 ขบวนไปกลับค่ะสำหรับขบวนรถไฟนำเที่ยววันหยุด แล้วก็ขบวนรถพิเศษโดยสารวันหยุดที่เปิดให้บริการนะคะ มีอะไรบ้างอ่ะไปดูกัน 1 ค่ะ ขบวนรถนำเที่ยว 909/910 กรุงเทพ น้ำตก กรุงเทพ แล้วก็ขบวนที่ 2 ขบวนรถนำเที่ยว 911/912 กรุงเทพ สวนสนปฏิพัฒน์กรุงเทพ 3 ขบวนรถพิเศษโดยสารที่ 997/998 กรุงเทพ บ้านพลูตาหลวง กรุงเทพ โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ ก็จะยังคงให้ความสำคัญในเรื่องของมาตรการโควิด -19 ค่ะ ตามนโยบายของรัฐบาล และกระทรวงคมนาคมอย่างเคร่งครัดเลยก็คือ จะมีการจำหน่ายตั๋วโดยสารเพียงแค่ร้อยละ 50 เท่านั้นนะคะ ของจำนวนที่นั่งทั้งหมด
ครับ
งดจำหน่ายตั๋วยืน และงดการจำหน่ายอาหารบนขบวนรถ
ครับ
โดยผู้โดยสารก็แน่นอนต้องเช็คอินเช็คเอาท์ผ่านแอปไทยชนะค่ะ ที่สถานีแล้วก็ขบวนรถเพื่อที่จะควบคุมการเข้าออกของผู้โดยสาร โดยสามารถจองตั๋วล่วงหน้ากันได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ หรือโทรสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้นะคะ รวมถึงกำหนดการเวลาต่างๆ ที่ขบวนรถไฟจะออกนะคะ ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์หมายเลขโทรศัพท์ 1690 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
อืม
1690
ครับท่องเที่ยวกันนะครับอ้าว